ถ้าหากว่ากุมารทอง รับรู้แล้วก็จง ออกมาเด้อ สาธุสาธุ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับกุมารทองขยับครับแสดงว่า กุมารทองพระรับรู้นะครับเนาะ ไปบอกปู่เด้อว่ามื้อนี้ผู้ขาได้เข้ามาหาปู่นำเครื่องไหว มาถวายปู่เฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ ออกมานั่งสูบยาปุ๋ยปุ๋ยแล้วปู่เด้อ ลูกสิร้องเพลงให้ฟังนะบ้านนี้
สวรรค์เป็นอย่างจึงต้องหลบเนียนแค่ห้องส่งเสียงให้น้องวิญญาณน้องข้ากลับคืน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับเข้ามาหาปู่ทองคำนะครับเนาะ และกับคุณยายเงินครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาครับ ปู่ทองคำนะครับเนาะเพิ่นให้เขาทั้งเทิงทั้งล่างครับท่านผู้ชมครับ ก็คือหกสามและสามสองนะครับเนาะ ส่วนเลขสามตัวที่ผมขอมื้อนั้นครับ ถ้าหากว่าผู้ชมจำได้นะครับเนาะก็คือสองหกสามครับ ปรากฏว่าครับเลขออกทั้งสามสองทั้งหกสามครับเพราะฉะนั้นครับมื้อนี้ผมกะได้เข้ามา หาปู่ทองคำนะครับเนาะและกะกุมารทองครับที่คอยสะกิดปู่ครับ เฮ็ดให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ถือทั้งบนทั้งล่างครับเนาะก็ต้องดีใจนำครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ถือกับปู่ทองคำครับซึ่งกับมีกุมารทอง เพิ่นสะกิดคอยบอกปู่นะครับเนาะตอนนี้ผมกะเดินทาง พูดแล้วครับไก่สีหอแล้วครับมองหันนะครับเนาะที่ปู่ทองคำเพิ่นประทับอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะก็ต้องบอกเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วครับ สาธุเด้อสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เจ้าป่าเจ้าเขานะครับเนาะเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ให้ฮู้แล้วครับสาธุสาธุมื้อนี้ผู้ขากะ เข้ามาหาปู่บ่ได้มาลบหลู่และกะบ่ได้มารบกวนแต่อย่างใดถ้าหากว่าผู้ขาทำอะไรล่วงเกินหรือว่าไม่ดีก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงโปรดอโหสิกรรมให้ลูกด้วยสาธุสาธุ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งสถานที่หมู่นี้นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาผมกับชาวบ้านครับก็ได้มาทำความสะอาดครับมาถางป่านะครับเนาะซึ่งมันรกรุงรังทีเดียวครับมาถางป่าเพื่อที่จะเข้าไปหาปู่อย่างสะดวกอยู่ที่นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมจำได้นะครับเนาะนี่เป็นเรื่องจริงนะครับเนาะเป็นเรื่องจริง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะไม่เชื่อครับ ก็ให้ไปเปิดย้อนดูคลิปงวดที่ผ่านมาครับก็คือกุมารทองสกิดปู่ทองคำนะครับเนาะให้ตรงๆสามตัว ลองไปเปิดเบิ่งนะครับเนาะว่าจริงหรือไม่จริงครับนี่คือการพูดเรื่องสัตว์จริงบ่แม่นว่าเลข ออกแล้วค่อยมาพูดครับ มีคลิปย้อนหลังให้ท่านผู้ชมดูครับอ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับ วันนี้หลังจากแก้บนเสร็จนะครับเนาะก็สิได้ขอโชคขอลาภจากปู่เลยครับคืองวดประจำวันที่หนึ่ง เมษาครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาครับท่านผู้ชมครับป่าสะอาดสะอาดนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งแต่ก่อนก็มีแต่ป่าแหละครับ มีแต่ยุง บางเทื่อก็เจอ งูเห่าบางเทื่อก็เจอ พวกงูจงอางครับเนาะ มื้อนี้ปู่ เพิ่นกะ ประทานโชคประทานลาภให้ครับงวดที่ผ่านมาเพราะว่ามาทำคุณงามความดีนะครับเนาะอ่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เวลากสิเข้าประมาณหกโมงแน่นครับปรากฏการณ์เช่นนี้ครับแสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นรับรู้นะครับเนาะสาธุสาธุหมอต้องยานนะครับเนาะท่านผู้ชมครับเป็นการหยอกล้อเพราะว่าผมมาบ่อยเนาะเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา อึ๊บ อุ้ย เอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับล่มกระบมีครับ เกิดปรากฏการณ์อีกครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าครับงวดนี้ต้องมีโชคมีลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ครับตามมาครับ ซึ่งผมก็ได้บนบานกับปู่เนาะก็จะได้นำผลไม้ครับเป็นน้ำ แดงน้ำเปล่า และกะนำผลไม้ให้กับกุมารทองและกะสิมาร้องเพลงถวายปู่นะครับเนาะเพื่อจะขอโชคขอลาภต่อไปครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ อย่างน้อยเนาะเป็นรูอะไรครับ ปาดเป็นตะยานเลย มันเป็นหูงูจงอางบ่ครับ ดูไกลๆครับเนาะ เฮ้ยอุ้ยออกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยเมื่อกี้เห็นโผล่หัวมาครับ หรือว่าผมตาฝาดครับท่านผู้ชมครับ ถอยถอยครับถอยถอย อยู่ในป่าทั้งสี่ บอกควรสิทักสิถ่วงนะครับเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเนาะกระถึงนะครับ ปู่ทองคำกับคุณยายเงินนะครับเนาะนี่ครับเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับซึ่งผมมีความเชื่อว่ามีรุกขเทวดานะครับเนาะเพิ่นสิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ตรงนี้ครับบ่ว่าสิเป็นนางฟ้าหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่สิงสถิตอยู่นี่มื้อนี้ผู้ขาบ่ได้ผิดสัญญาละเด้อเขามาหาปู่ทองคำเพื่อสิมาทำพิธีแก้บนและก็สิขอโชคขอลาภงวดต่อไปขอให้เจ้าที่เจ้าทางรุกขเทวดาต่างๆจงเปิดโชคเปิดลาภสาธุสาธุ ครับได้บอกกล่าวผมแล้วครับเนาะได้บอกกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินตามมาครับท่านผู้ชมครับตามผมมา นี่นะครับเนาะ ศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เห็นบ่ครับกสิมีผ้าพวกผ้าเจ็ดสีผ้าสามสีครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งชาวบ้าน ได้มีโชคมีลาภกับปู่ทองคำนะครับเนาะก็ได้นำมาผูก เสียงหมาเห่าครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าเนาะครับเนาะ หมาอาจสิเห็นวิญญาณเนาะครับเนาะเห็นวิญญาณเพราะว่าปกติคนธรรมดาครับกะบ่สามารถที่จะมองเห็นวิญญาณได้นอกจากสุนัขเนาะเนาะอาจสิมี สัญชาตญาณพิเศษครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงปู่ทองคำเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะผมก็สิได้นำเครื่องเซ่นไหว้ไปถวายปู่ครับ ท่านผู้ชมครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เปลี่ยนอุปกรณ์ครับท่านผู้ชมครับปกติสิมีไฟมือนี้ไฟไปใส่น้องมือนี้เนาะ ทำไมไฟยังไม่ทำงาน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือปู่ทองคำของคำเนาะปู่ทองคำกับคุณยายเงิน จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวปู่กันครับท่านผู้ชมครับ มีท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ว่า เห็นคอนเทนต์คนยังไงครับ ผมก็จักสิว่าแนวใดครับท่านผู้ชมครับ ฟันเลขออกครับเพิ่นก็บอกว่าป๊าดขึ้นแม่นเลยเพิ่นว่าครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ บางสิ่งบางอย่างครับทางวิทยาศาสตร์ก็บ่สามารถที่พิสูจน์ได้นะครับเนาะ นี่เขาเรียกว่าสิ่ง ลี้ลับ มีจริงครับท่านผู้ชมครับเอาปูเอ้ยปูป่า ผู้ขาพร้อม เอฟ ซี ก็ได้นำ สิ่งของต่างๆมาถวายปูเด้อปูพร้อมทั้งกุมารทอง เอาละปูเอ้ยป่านนี้ลูกก็ได้นำสิ่งของต่างๆผลหมากหลากไม้ เป็นยาสอกยาสูบมาถวายปูเด้อบาดนี้ก็ขอให้ปูจงออกมารับ พร้อมทั้งอารักขา ก็คือกุมารทอง ถ้าหากว่ากุมารทอง รับรู้แล้วก็จง ออกมาเด้อเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับกุมารทองขยับครับแสดงว่า กุมารทองพระรับรู้นะครับเนาะสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นี่ก็เป็นอารักขาของปู่ ไปบอกปู่เด้อว่ามื้อนี้ผู้ขาได้เข้ามาหาปู่นำเครื่องไหว มาถวายปู่เฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าครับอารักขาของปู่หันไปบอกปู่ครับ สาธุสาธุครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ มายามใดเป็นขยับย่ำนั่นนะครับ หลังจากได้ถวายนั่นถวายนี่เรียบร้อยก็อย่าลืมเด้อกุมารทอง ให้ไปสกิดปู่เด้อเอาละครับกุมารทองรับสารครับเนาะ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผมก็สิได้จุดธูปแล้วเนาะ บอกกล่าวปู่แบบเป็นทางการครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมเปิดน้ำแดงครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวสนะจุปนะหิเตนวะเอ็นตังเชติเตนะอุปนะตุปิตาปุเพวะสนิวสนะจุปนะหิเตนวะตังเชติเตนะอุปนะตุปิตาปุเพวะสนิวสนะจุปนะหิเตนวะเอ็นตังเชติเตนะอุปนะตุปิตาสาธุสาธุ ปู่เอ้ยปู่ลูกก็ได้เตรียม เครื่องเซ่นไหว้ ที่ว่าลูกได้ บนกับปู่ไว้มาให้ปู่เป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับอารักขาปู่เป็นทางพอกุมารทอง และกะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่นี่เด้อปู่เด้อให้ออกมารับเครื่องเซ่นไหว้ บัดนี้ปู่เอ้ยบาดนี้ หลังจากได้รับเครื่องเซ่นไหว้สังเวยซึ่งลูกก็ได้บนบานศาลกล่าวกับปู่ไว้ว่ามีลูกสิมาร้องเพลงถวายปู่หนึ่งผลงานเพลงเด้อปู่เด้อ บัดนี้ถ้าหากว่าปู่พร้อมแล้วแล้วก็อารักขาหรือว่ากุมารทองต่างๆที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ก็ขอให้จงออกมารับฟังเพลงสาธุสาธุเอาวิญญาณข้าไปแทนเด้อปู่เด้อเพลงนี้หลังจากร้องเพลงเสร็จ จบเป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมนะปู่เด้อ ขอคือเก่าปู่สามตัวตรงๆและก็สองตัวตรงๆ แต่ก่อนจะร้องเพลงปู่ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะปู่เนาะที่เพิ่นได้นำ เงิน จตุปัจจัยต่างๆช่วยบริจาคมาเพื่อที่จะมาทำบุญซื้อเครื่อง เซ่นไหว้มาให้กับปู่ ว่าจะเป็น เอฟ ซี คุณตายนะครับเนาะจากกรุงเทพมหานครคุณอรวรรณ นะแล้วก็คุณ หลายคนแหละครับที่ผมบริเอ่ยนามกับกราบขออภัยนะครับเนาะสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าพร้อมแล้วก็จงออกมารับฟังเพลงพร้อมกับปู่ สาธุสาธุ ในผลงานเพลงเอาวิญญาณข้าไปแทนออกมารับฟังด้วยปู่เด้อสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว มาร้องเพลงถวายปู่กันเนาะอ่ะปู่เอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นกะ อันนี้เด้อยายเด้อคำหมากคำพู ก็ให้ยายออกมานั่งเคี่ยวหมาก ชมการร้องการรำของลูกของหลานนะยายเด้อ ในสิบต่อยาให้ปู่ก่อนครับท่านผู้ชมครับ เอาละปู่บัดนี้ ออกมานั่งสูบยาปุ๋ยปุ๋ยแล้วปู่เด้อ ลูกสิร้องเพลงให้ฟังนะบัดนี้ เอ้า ดนตรีขึ้นบาดนี้เอาวิญญาณข้าไปแทนพร้อมแล้วเนาะกุมารทองเนาะ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เจ้าจากไปแล้วบ่หวนคืนมา เหลือแต่คำสัญญา ว่าเฮาสองจะครองรักกัน ด้วยเหตุอีหยังสวรรค์ต้องลงโทษทัน นรกถึงได้ติดตามดึงดวงวิญญาณออกจากร่างนางไป ได้ โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ ขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมา ให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน สวรรค์เป็นอย่างจึงต้องลงเมียนข้าห้องส่งเสียงให้น้องวิญญาณน้องข้ากลับคืน นำวิญญาณสู่ร่างหานางมาส่งข้า คืนให้นางจงฟื้นคืนตื่นสวรรค์ได้ โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณเข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ ขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
สาธุสาธุ ปู่เอ้ย คุณยายเอ้ยงวดนี้ วันที่หนึ่งเมษาปีหกแปดนะยายเด้อ ก็ขอสามตัวตรงๆคือเก่านะยายเด้อถ้ามันถือได้หลายก็สีน้ำ สิ่งของมาให้หลายกว่านี้ครับคุณยาย สาธุ
สวรรค์เป็นหยังจึงต้องลำเอียง แค่ห้องส่งเสียงดาววิญญาณน้องข้ากลับคืน ให้น้องวิญญาณสู่ร่างพานางมาส่งข้าคืน ให้นางจงฟื้นคืนคืนสวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงดวงวิญญาณข้าไป แทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางอยู่ในโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทนให้นรกสร้างกา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากร้องเพลงจบแล้วเนาะปรากฏการณ์ครับแม่งจักจันออกมาครับซึ่งช่วงนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วเนาะแสดงว่าเมื่อนี้ครับต้องได้โชคลาภจากปู่แน่นอนครับสาธุสาธุ
เอาละปู่บัดนี้ลูกหลานเหลนหลวนก็ได้ลองล่ำทำเพลง นำสิ่งของมาถวายปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะปู่เด้อ งวดต่อไปนี่ลูกขอปู่ ขอ เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะปู่เด้อและก็สามตัวปู่ งวดประจำวันที่หนึ่งนะปู่เด้อเดือน เมษายนปู่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่เอาละปู่บาทนี้สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวัตนิวัตนะปุปนะหิเตนะวะเอวังตังเตเตเตมังสุปลังวิสวิตจักปุเพวะสนิวัตนะปุปนะหิเตนะวะเอวังตังเตเตมังสุปลังวิสวิตจักสาธุสาธุเอาละปู่ ถ้าหากว่าปู่สิให้ก็ได้ก็ขอให้ปู่จงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่อยู่กองสลากนะปู่เด้อ บ่ว่าที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือผู้ชายปู่อ่ะที่เป็นกระเทยหรือว่าเป็นทอมหัวที่หลอกหัวที่ด้านโตตันดำขาวกระตางปู่ขอให้ปู่จงดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่อยู่กองสลากให้มาหยิบเลข จากกองสลากให้หมุนเลขจากกองสลากให้มันตกที่บาททั้งสามตัวและก็สองตัวนะปู่เด้อ จำวันที่ดีนะปู่เด้อวันที่ หนึ่งนะปู่เด้อวันที่หนึ่งเดือนเมษายนปีหกสิบแปดปู่เอาละกุมารทองพร้อมแล้วเนาะแต่ขอให้กุมารทองจงไปสกิดบอกปู่ให้ปู่ยิบโชคยิบลาภจากบาทใส่มือผู้ขาเด้อกุมารทองเด้อ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าปังอีกผู้ขาจะนำผลหมากรากไม้หรือว่าต้องการอิหยังก็ตาม ก็ให้มาเข้าฝันเด้อ กุมารทองสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเนาะตัวแรกครับ อ่ะมาลุ้นนะครับว่าปู่ จะยิบโชคยิบลาภไปเลยครับเอาละปู่ขันปู่มันไปได้ลูกขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวกันนะปู่เด้อ เป็นสองตัวกันปู่ ขันปู่จะให้จะได้ก็ยิบใส่มือลูกมือหลานได้ปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับเนาะ ตัวแรกครับปู่ให้แล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขแปดครับเป็นเลขแปดสาธุสาธุปู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเสียงแดงจักจันคือบนดังแห้งครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางคืน ตอนเดินเข้ามายังไม่มีเสียงแมงจักจันแต่ว่าย่างเข้ามาครับ อ่ะ หลังจากเราเพิ่งจบครับ มีเสียงจักจันดังขึ้นครับ ต้องมีอะไรแน่นอนครับ ต้องมีอะไรแน่นอนเอาละปูโตสุดท้ายละปูเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะปูนะ ถ้าปูว่าสิให้จะได้ก็ยิบใส่มือลูกมือหลานปู ขออย่างเดียวอย่าให้ซับหน้าซับหลังนะปูเด้อลูกหลานกันเงินหน่อยปูเอาละครับ ปูหยิบให้แล้วครับ ตัวที่สองครับเนาะ ไฟที่ติดกับดาครับแสดงว่าปูแสดงปาฏิหาริย์ครับเอาละครับท่านผู้ชม ปูแสดงปาฏิหาริย์นะครับเนาะอ่ะเป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์ปูให้ก็คือแปดศูนย์สาธุสาธุอ่ะปูเอ้ยบ้านนี้เป็นเลขสามตัวนะปูเด้อเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวปูเอาละปูขอให้ปูเสกโชคเสกลาภเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวลงในบาท ให้ตรงๆนะปูเด้อให้มันตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่าให้ซับหน้าซับหลังนะปูเด้อให้เข้าตรงๆ เพราะว่าลูกหลานจะมีเงินหน่อยคันนั้นเข้าในปูเอ้ยลูกหลานก็สิได้มีค่ารถค่าล่าสิได้มีเงินมาทำบุญกับปู เพราะว่า ใกล้สิฮอดสงกรานต์นะปูจะไม่กับซอยลูกซอยหลานนะปูเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขสามตัวครับเนาะเอาละปู โตแรกปู ที่ไทยก็ได้กันยิบใส่มือลูกมือหลานนะปูแล้วสาธุสาธุ อ่ะครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับปูให้แล้วครับ อ่ะชัดเจนนะครับเนาะเป็นเลขสี่ครับเป็นเลขสี่ สาธุสาธุ สาธุเด้อปูบาท ตัวที่สองละปูบาทเนี่ยที่ให้ตัวไหนก็ยับคิดยับบังเด้อปูเด้อเอาออกมาให้หมดปู เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเนาะ ปูให้แล้วครับปูให้แล้วตัวที่สองครับเนาะตัวที่สอง เป็นเลขสองครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสองเป็นสี่สองเอาละครับท่านผู้ชมครับไฟกระพริบกระพริบเป็นสี่แสดงว่าปู เพิ่นต้องให้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นตัวสุดท้ายเลยครับ ปูเอ้ยยายเอ้ยกุมารทองแล้วก็อารักขาปูมื้อนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาร่วมพลังกัน ยิบโชคยิบลาภให้กับลูกกับหลานเด้อปูโตสุดท้ายแล้วเอาละครับตัวสุดท้ายจริงๆครับมาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าปู่ทองคำกับเงินและก็อารักขาพร้อมทั้งกุมารทองเพิ่นสิสกิดตัวใดให้ปูครับอ่ะเพิ่นสิสกิดตัวใดให้กับท่านผู้ชมนะครับเนาะ สาธุสาธุตัวใดนะปูเนาะ เอาละครับปู่ให้ตัวดีครับ ปู่ให้ตัวนี้จริงๆครับ ผมมีความมั่นใจนะครับเนาะ ว่าปู่ส่งให้ตัวนี้นี่ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเป็นเลขสี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นสี่ สองสี่สี่สองสี่ สาธุสาธุปู่ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมา ปูเพิ่นจะให้เป็นเลขสามตัวครับก็คือสอง หกสามครับสองหกสาม ซึ่งกระเขาทั้งครึ่งทั้งล่างนะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ได้บอกท่านผู้ชมครับให้ไปตัดเด่นก็คือสามสองสองสามหกสามสามหกนะครับเนาะอ่ะวันนี้ผมก็ได้มากราบ ขอบพระคุณปู่และก็กุมารทองอารักขาของปู่ และก็นำเครื่องไหว้ มาถวายปู่และก็กุมารทองอารักขาของปู่พร้อมกับผู้ใหญ่เงินครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ของวดนี้ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับสรุปครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับปู่ทองคำ คุณยายเงินพร้อมทั้งอารักขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับคุณไทยครับเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ ก็คือครับ แปดศูนย์ครับแปดศูนย์บ่ต้องแปลแล้วครับตรงๆเลยคือแปดศูนย์ครับ ส่วนเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวครับปู่มั่นใจครับ ให้เป็นเลขหามครับก็คือสี่ สองสี่นะครับเนาะไม่ต้องแปลครับสี่สองสี่สรุปรัวๆครับเลขสามตัวก็คือสี่สองสี่ครับแล้วก็แปดศูนย์สาธุสาธุปูท้ายสุดสุดท้ายนั้นนี่นะครับเนาะก็ขออาราธนาครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะปู่ทองคำแล้วก็คุณแดงเงินเนาะพร้อมทั้งกุมารทองอารักขาของปู่และกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ลูกข่าเทวดานะครับเนาะจงดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะจง โชคดีให้สมหวังสมปรารถนาครับ ให้ถือว่าที่หนึ่งให้เงินทองไหลมาเทมาครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาปู่ครับและก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ